อันนี้ผมรู้สึกได้นะ
มันมัน drop หรือว่ามันมัน
เฮ้ย เราต้องมั่นใจเราใส่ขึ้นมากชุดเนี้ย เออ เออดูดิพวกเราแต่งขึ้นมากเลยนะชุดเนี้ย
เดี๋ยว VTR นี่อย่างเท่เลยนะ
เออ
เรียกได้ว่าผิดหวังกันทั้งหอ
ไม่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 เดี๋ยวดูก่อน
เขาชอบเขาชอบ
ไหนใครผิดหวังบ้างครับ
อ่ะเขาไม่ผิดหวังแล้วใครชอบบ้างครับ
คิดว่าคิดว่าโชว์นี้ของพวกเราจะเท่ขนาดไหนครับไม่ไม่
เสียงแผ่วเสียงแผ่วลง มันต้องบอกว่าโชว์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเขาจัดเต็มมาหมดแล้ว
อ่า
มันถึงวัยเราแล้ว เจนหนึ่งของเรามันต้องจัดเต็มแล้ว
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยผมขอถามสักหน่อยแล้วกัน
อ่ะ
ปีใหม่ที่ผ่านมา มีใครบ้างที่ยังไม่โชคดี ขอเสียงหน่อยแล้ว แสดงว่ายังไม่โชคดีกันหลายคน แต่วันนี้คุณอาจจะโชคดีก็ได้
เพราะว่าเรามีโชคมาให้
อ่า
อ่า
นี่ สิทธิโชค
อ่า
อ่า
มีโชคใจเย็นมีโชค
มีคนบอกไม่ดีแล้วค่ะไม่ดีเลย
ไม่ต้องพูด
น้องดีน้องดีบอกว่าวันเนี้ยใครยังไม่โชคดีคุณอาจจะโชคดีก็ได้
อ่า
และโชคนี้นะครับ
อ่า
ครับ
จะตกแถวแถวรังสิต
อ่า
เอาล่ะเอาล่ะเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วไปไหนอ่ะ
ไปไหน
ไปหาสิทธิ์ไงรังสิต
ไม่ต้องไปอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ได้โชค
ก่อน
โอเค โอเค
เออแน่นอนครับ
ครับ
ผมขอให้ทุกคน โชคดี
โอ้